การสำนึกรู้คุณ และขอบคุณถึงสิ่งที่คุณมีอยู่ ไม่ว่าจักรวาลตัดสินใจตอบสนองความต้องการของคุณด้วยวิธีใด จงรู้สึกสำนึกรู้คุณและขอบคุณต่อสิ่งเหล่านั้น จงรู้สึกขอบคุณและสำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามี เพื่อที่เราจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้นในชีวิตของคนเรา นี่คือคำกล่าวของลูอิสเฮย์ บุคคลที่ได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียงในเรื่องของการรักตัวเอง และการใช้ affirmation เพื่อพัฒนาตนเองและเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังใจในการดำเนินชีวิตของทุกท่านนะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ให้แก่ช่อง Nikki Powerful Mind นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทั้งทุกท่านที่เป็นแฟนคลับของ Nikki Powerful Mind อยู่แล้ว หรือว่าท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามารับฟังช่อง Nikki Powerful Mind นะคะ ขอบคุณการติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ มาติดตามพลังวิเศษของการสำนึกรู้คุณและการขอบคุณทั้งเก้าสิ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง จงรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่คุณรู้สึกซาบซึ้ง ยิ่งคุณรู้สึกซาบซึ้งต่อบางสิ่งบางอย่างมากเท่าไหร่ คุณก็ได้รับความสุขจากสิ่งนั้นกลับไปเช่นเดียวกัน ตัวอย่างเช่น คู่รักที่แต่งงานกันได้หลายปีแล้ว แม้เวลาผ่านไปความรักอาจไม่หวานชื่นเหมือนตอนแต่งงานแรกๆ แต่ถ้าคู่รักยังคงแสดงความรู้สึกซาบซึ้งและแสดงความรักต่อกันสม่ำเสมอ ก็จะเป็นคู่รักที่รักกันได้อย่างยาวนานจนแก่เฒ่า สอง ความสำนึกในบุญคุณต้องออกมาจากใจ ผู้ที่มีบุญคุณหรือมีพระคุณกับเรา จะรู้สึกได้ถึงความจริงใจจากเราจากการแสดงออกต่างๆ เช่น คำพูด สีหน้า แววตา ดังนั้นขอให้ทุกท่านจงแสดงออกมาจากใจจริงถึงความรู้สึก ของการสำนึกบุญคุณ หรือการรู้สึกขอบคุณ ในบุคคลหรือสิ่งต่างๆที่ทุกท่านรู้สึกนะคะ สาม การสำนึกในบุญคุณ ช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ให้แก่ทุกคน จิตใจของคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมอง การสำนึกในบุญคุณคนช่วยปลุกพลังแห่งความสุขให้กับตัวเอง สามารถสร้างเสน่ห์ให้กับตัวคุณได้ดี สี่ ความสำนึกบุญคุณช่วยทำให้เกิดความเคารพและความภาคภูมิใจในตนเอง เมื่อเรารู้สึกสำนึกในบุญคุณที่ผู้อื่นให้ความช่วยเหลือแก่เรา เราก็จะรู้สึกดีมากขึ้น ยิ่งสำนึกยิ่งมั่นใจ สามารถทำอะไรอะไรได้มากขึ้นอีกด้วยนะคะ ห้า การสำนึกรู้คุณช่วยลดความเครียด บุคคลผู้ที่เคยทำงานในกองทัพของสหรัฐ พยายามหาวิธีในการเยียวยารักษาผู้ป่วยในกองทัพ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเครียดทางจิตใจอย่างหนัก หลังจากมีเหตุการณ์สะเทือนจิตใจอย่างรุนแรงในชีวิต เขาพบว่าการแสดงความรู้สึกสำนึกรู้คุณนั้น สามารถเป็นเครื่องมือในการปรับตัวเพื่อรับมือกับช่วงเวลาที่ยุ่งยากในชีวิตได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังสามารถช่วยลดความเครียดทางจิตใจได้อีกด้วยนะคะ หก ผู้สำนึกในบุญคุณ มักเป็นคุณสมบัติของคนดี การสำนึกรู้คุณหรือความกตัญญูรู้คุณนั้น จะนำพาไปสู่ให้เกิดพฤติกรรมด้านศีลธรรมดี ตัวอย่างเช่น การช่วยเหลือผู้อื่น ความมีน้ำใจ การเป็นอาสาสมัคร เป็นคนยุติธรรมและเห็นใจผู้อื่น การสงเคราะห์ผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ช่วยทำให้ความรู้สึกในวัตถุนิยมลดน้อยลง และเป็นการช่วยทำให้เราหลุดพ้นจากกับดักที่พันธนาการตัวเองได้นะคะ เจ็ด การสำนึกรู้คุณช่วยสร้างมิตรภาพ ผู้ที่ฝึกฝนการแสดงความกตัญญูรู้คุณอย่างสม่ำเสมอ มักจะทำให้เกิดความสามัคคีปรองดองทั้งในชีวิตส่วนตัวและในหน้าที่การงานอีกด้วย และยังทำให้เกิดการขยายเครือข่าย ซึ่งช่วยให้เราสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ สิ่งแวดล้อมและเหตุการณ์ต่างๆ จนประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ แปด การสำนึกรู้คุณ หรือผู้ที่มีความสำนึกในบุญคุณนั้น จะไม่เปรียบตนเองกับผู้อื่น โค้ชที่เก่งๆทั้งหลายรู้ดีว่า การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น คือการจำกัดตนเอง และเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ การฝึกสำนึกกตัญญูรู้คุณ ทำให้คุณรู้สึกชื่นชมต่อผู้อื่น และต่อตนเองได้อย่างง่ายดายมากขึ้น รวมถึงการชื่นชมต่อคุณงามความดีต่างๆ ของทุกคนอย่างจริงใจ เก้า การสำนึกรู้คุณ สามารถช่วยบรรเทาสิ่งที่ไม่ดีต่างๆได้ อารมณ์ต่างๆได้แก่ ความโกรธ ความกลัว ความอิจฉาริษยา และอื่นๆ มีแนวโน้มที่จะบรรเทาเบาบางลง เมื่อคุณได้ฝึกฝนการแสดงความสำนึกรู้คุณ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกสำนึกบุญคุณ หรือรู้คุณออกมาจากใจ และรู้สึกแย่ในเวลาเดียวกันได้ และถ้าคุณได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ มันก็กลายเป็นนิสัยที่ติดตัว เพราะฉะนั้นจงหมั่นฝึกฝนนิสัยที่คุณต้องการจะเป็น นอกจากนี้ การสำนึกรู้คุณ ช่วยให้เกิดความสุขแก่ตนเอง การสำนึกรู้คุณคน การกตัญญูรู้คุณ และการรู้สึกขอบคุณ ช่วยทำให้คุณและคนรอบตัว รู้สึกซาบซึ้งกับสิ่งที่อยู่รอบกายที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องร้อนใจค้นหาสิ่งที่ไม่มีที่ยังมาไม่ถึงในอนาคต ทำให้สุขใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว เหมือนที่ลูอิสเฮเคยกล่าวว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมี จงรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ตนเองมี มากกว่าสิ่งที่ตนเองไม่มีนะคะ ฟังมาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ ทุกท่านมีความเห็นประการใด ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะว่า พลังวิเศษของการสำนึกรู้คุณนั้น มีมากมาย ยากที่จะกล่าวหมดได้ในตอนนี้นะคะ ขออ่านความคิดเห็นของทุกท่านด้วยนะคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และให้กำลังใจช่อง นิกกี้ Powerful Mind Have a Powerful Mind สวัสดีค่ะ